สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาเที่ยวที่ Sea Star and Forest Resort นะครับ ตอนนี้ครับเด็กๆก็กำลังเล่นรถของเล่นนะครับ ที่เป็นระบบไฟฟ้านะครับ ก่อนที่เราจะขึ้นไปบนเครื่องบินนะครับ ที่เป็นคาเฟ่นะครับ หรือว่าเป็นร้านที่เขาขายพวกเกี่ยวกับกาแฟนะครับ แล้วก็ของกิน แล้วก็ไปนั่งเล่นชมบรรยากาศอยู่ในเครื่องบินนะครับ แต่ก่อนเราจะขึ้นไปครับ เด็กๆเห็นรถไฟฟ้าแล้วก็อยากขี่นะครับ พี่แอปพายก็เช่ารถคันนี้นะครับ 100 บาทนะครับ ขี่ได้ทั้งวันนะครับ ถ้าไม่เหนื่อยนะครับ ส่วนตัวเล็กครับก็ต้องให้พ่อประคองไปก่อนนะครับ เพราะว่ายังขี่ไม่เก่งเหมือนพี่นะครับ แต่ก็พอสตาร์ทรถเป็นระบบไฟฟ้าแล้วก็เหยียบคันเร่งก็ไปเลยนะครับ แต่ต้องมีคุณพ่อประคองน้องเอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปชนกระถางต้นไม้เขาก็เสียเงินอีกนะครับ <laughs> ก็แนะนำได้เลยนะครับ แนะนำมานะครับ อยู่ที่จังหวัดสกลนครนะครับ Sea Star and Forest Resort นะครับ ตอนนี้ตัวเล็กก็กำลังขี่เข้ามาหาคุณแม่นะครับ
สนุกไหมลูก น้องทันสนุกไหมลูก ได้ครับ น้องทัน เกาเกา
คุณแม่เรียกก็ไม่ค่อยสนเท่าไหร่ครับ ก็กำลังสนุกกับการขับรถนะครับ พอลงรถแล้วก็อยากเล่นอีกนะครับ นี่ก็คือสไตล์เด็กน้อยนั่นเองนะครับ เด็กผู้ชายครับ ชอบอะไรที่ผาดโผนเป็นเรื่องธรรมดาของเขานะครับ